สกิลต่อมาครับ Quick Body Feint Quick Body Feint นะครับก็คือการโยกหลอกนะฮะแบบโยกไปทางหนึ่งแล้วก็เลี้ยงหลบไปอีกทางหนึ่งฮะ นักเตะที่สามารถทำท่านี้ได้ก็มี สอง คนที่ผมได้ลองเล่นนะครับเอเดนฮาซา พอลสโคครับนักเตะที่สามารถทำท่านี้ได้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีสกิลการเลี้ยงระดับ ห้า ดาวนะครับอย่างพอลสโคก็สามารถทำท่านี้ได้นั่นเองนะครับ สกิลต่อมา Roulette Roulette เป็นสกิลที่นักเตะจะหมุนตัวไปข้างหน้าครับจะสามารถทำให้เราหมุนตัวผ่านกองหลังได้อย่างสบายเลยฮะ การกดก็ง่ายๆครับกดทางขวาแล้วก็เลื่อนปุ่มควบคุมไปข้างหน้าครับนักเตะที่สามารถทำท่านี้ได้ก็จะมีริวัลโดนะครับแล้วก็รุดกุลิตนะครับที่ผมเคยเล่นนะฮะหากเพื่อนๆมีตัวไหนที่เคยทำท่านี้ได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้นะครับ สกิลต่อมา Scissors Feint Scissors Feint เป็นสกิลที่นักฟุตบอลจะไขว้ขาหลอกแล้วก็โยกไปอีกทางหนึ่งนะครับนักเตะที่สามารถทำท่านี้ได้ก็มีจาดอนซานโชนะครับที่ผมเคยลองเล่นนะแต่ไปที่ทางขวาของหน้าจอนะครับหรือว่าปุ่ม dash ปุ่มวิ่งนั่นเองนะครับและเลือกทิศทางไปทางซ้ายหรือทางขวานั่นเองนะครับแค่นี้ก็สามารถทำ Scissors Feint ได้แล้วครับ